อุปปัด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 ขอดูหน้าคนราศีพฤษภหน่อยสิคุณ ใครราศีพฤษภคะเขียนให้แม่ดูหน่อยสินะคะ แม่จะได้ก๊อปปี้คุณบ้างนะคะ ใครราศีพฤษภฟังดีๆ คุณเด่นในเรื่องโชคลาภอันดับหนึ่งเอากรี๊ดใครราศีพฤษภคะราศีพฤษภคุณคะคุณซื้อหวยตัวไหนซื้อลอตเตอรี่ตัวไหน คุณก็เอามาแชร์แบ่งปันบ้างนะคะ เพราะว่าคนราศีพฤษภนะคะ คุณเด่นในเรื่องของโชคลาภเสี่ยงโชค ลงทุน เล่นหุ้น ซื้อหวยซื้อเบอร์ซื้อลอตเตอรี่ จัดหนักจัดเต็มโอ้ยไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าแม่หมอชี้ทางหมดตัวก่อนรวยอีกนะคะ เดี๋ยวจะหมดตัวก่อนรวยไม่เอานะคะ ทุกคนค่ะยับยั้งเอาไว้นะคะ ถึงคุณจะซื้อเท่าไหร่คุณก็จะถูกกันแหละ ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ คือเด่นมากคนราศีพฤษภนะคะ เด่นมากในเรื่องของโชคลาภเสี่ยงโชคเรื่องลงทุนเรื่องหุ้นเรื่อง โอ้ยเด่นมากค่ะนะคะ คุณเด่นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณขายออนไลน์อยู่นะคะ คุณก็ทำต่อไปมันก็เป็นเรื่องแบบว่าทำหนุกๆลองๆ แต่คุณจะเด่นในเรื่องเสี่ยงโชคอย่างเช่น ฉันขายออนไลน์อยู่แต่ฉันไม่เล่นหวย คุณต้องเสี่ยงค่ะกับการเปิดบิลใหญ่ๆ <laughs> ตบอีกแล้วตบอีกแล้ว แม่หมอตบเข้าเรื่องอีกแล้วนะคะ ถ้าคุณได้ลงทุนน่ะ อะไรก็ได้ค่ะ คุณลงทุนไปเลยกำไรงาม จากไม่เคยจับเงินล้านจะได้จับเงินล้านจากการลงทุนนะคะ วันนี้คุณมองอยู่แบรนด์ไหน คุณมองจะขายอะไร ลงทุนไปโลด มั่นใจมากคนราศีพฤษภลงทุนอะไรก็รวย ย้ำค่ะ รวยดูมาหลายตำราแล้วนะคะ อันนี้ดูมาหลายศาสตร์นะคะ ดูมาหลายศาสตร์แล้วเอามาสรุปให้นะคะ ว่าคนราศีพฤษภลงทุนทำอะไร คุณไม่ต้องกลัวเสี่ยงเลย ไม่มีความเสี่ยงในคนราศีพฤษภแต่ถ้าในเรื่องหวยเบอร์ที่มันผิดศีลนิดนึง <laughs> พูดเบาๆผิดศีลนิดนึง อันนั้นก็เบาๆหน่อยนะ อย่าเยอะนะ เพราะว่าพอมันผิดศีลแล้วมันก็นะ มันก็จะอาจจะได้สักแสนมันก็จะเหลือสัก50,000อะไรแบบนี้นะคะ